โอริคานหรือที่รู้จักกันในนาม Orikan The Diviner คือหนึ่งในนักปราชญ์ cryptek แห่งเนครอนที่ทรงพลังที่สุด และเป็น Chronomancer ผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมเวลา เมื่อหลายล้านปีก่อนยุคเทอร่า เขาดำรงตำแหน่ง Astronomancer หรือนักพยากรณ์ดาราศาสตร์แห่งจักรวรรดิเนครอนเทีย ภายใต้การปกครองของไทรอาร์คและเป็นสภาที่ปรึกษาคนสำคัญของ Silent King ซาเรก โอริคานเป็นผู้เดียวที่คัดค้านข้อเสนอของคาทานเมเฟทรัน The Deceiver ผู้หลอกลวงชาวเนครอนเทีย ที่ว่าจะมอบความอมตะนิรันดร์ผ่านกระบวนการ biotransference ให้ เขามองเห็นหายนะที่จะเกิดขึ้น แต่เสียงคัดค้านของเขากลับถูกเมินเฉยโดยเหล่าไทอาร์คโดยความภักดีต่อเผ่าพันธุ์ โอริคานจึงจำยอมเข้าสู่กระบวนการนี้ และกลายเป็นหนึ่งในเนครอน เผ่าพันธุ์ผู้ไร้ชีวิต และไร้วิญญาณในร่างโลหะนิรันดร์แม้จะสูญเสียจิตวิญญาณ แต่กระบวนการดังกล่าวกลับเพิ่มพลังให้กับเขาเกินขีดจำกัดเดิมอย่างมหาศาล โดยการไร้ข้อจำกัดในด้านกายเนื้ออันเปราะบาง ในสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด โอริคานสามารถควบคุมเวลาได้อย่างน่าทึ่ง ถึงขั้นย้อนกลับไปในอดีตได้ในบางช่วง เพื่อแก้ไขอนาคตให้สอดคล้องกับคำทำนายของเขาได้เสมอ นั่นทำให้มั่นใจได้ว่าการทำนายของ Astronomancer ผู้นี้จะไม่มีวันผิดพลาดอย่างแน่นอน